สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม NiNoKuni กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปลองคอนเทนต์ใหม่เพื่อนๆ นั่นก็คือ imagen Arena นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโหมดที่สำคัญมากๆ เพราะว่าเราจะสามารถได้รับทรัพยากรนะครับที่เอามาใช้อัปเกรดตัวละครเรา รวมไปถึงเหรียญพิเศษนะครับ Asterite ที่สามารถเอาไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินจริงได้ด้วยครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูระบบใหม่พร้อมๆกันเลยครับ วิธีเข้านะครับก็ไม่ยากเลยครับ นี่ด้านขวาบนนะครับ กดที่สนามรบนะครับ มันจะมีไอคอนขึ้นมาใหม่เพื่อนๆลานประลอง imagen นะครับ ก็นี่เลยครับ หน้าต่างนะครับที่เข้ามาครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เพื่อนๆควรรู้นะครับ หลักๆเลยของโหมดนี้เนี่ยก็คือการเล่นโหมดนี้นะครับ เราจะต้องใช้ตั๋วในการลงเพื่อนๆ แล้วก็ตั๋วเนี่ย มันจะ regen อัตโนมัตินะครับ ทุกสี่ชั่วโมงจะได้หนึ่งตั๋วนะซึ่งถ้าเกิดใครที่อยากจะลงเพิ่มนะครับ ถ้าเกิดตั๋วหมดเนี่ย เราก็สามารถใช้เพชรจ่ายเพิ่มเติมได้นะครับ หลังจากที่เรารู้ระบบคร่าวๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดู ระบบการจัดทีมกันต่อเลยครับ เพื่อนๆจะต้องเซตทีมบุกของเราก่อนนะ ก็วิธีเซตนะครับง่ายๆเลย เพื่อนๆควรมากดตรงนี้นะ นี่ครับ กลมๆตรงนี้นะ ถ้าไม่กดเนี่ยเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะครับ ถ้าเกิดใครที่มี imagen ในคลังเยอะๆนะ แล้วก็คลิกที่พลังต่อสู้ครับ มันก็จะเรียงตัวละครที่พลังต่อสู้เยอะสุดนะครับ มาไว้ทางด้านบนนะครับ และวิธีการจัดทีมง่ายๆนะครับ ถ้าจะให้ผมแนะนำเนี่ย อย่างผมนะก็เป็นทีมสาย balance นะครับ ตัวละครสายแทงนะครับ อยู่ด้านหน้าสองตัว แล้วก็ตัวละครสายโจมตีนะครับ อยู่ด้านหลังสองตัวนะ นี่ซ้ายขวานะครับซุยริวกับโอโรโบลอสนะ ส่วนตัวละครสาย heal support เนี่ย น้องดิสบิลีฟผมก็เอาไว้หลังสุดเลยนะครับ ส่วนทีมป้องกันนะครับ ช่วงแรกเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆใช้ทีมเดียวกับทีมบุกไปก่อนได้เลยนะ เพราะว่า ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย imagen นะครับ น่าจะยังอัปเกรดกันได้ไม่เยอะมากนะ เอาทีมที่ดีที่สุดค่าพลังสูงสุดเนี่ยใส่ใช้ไปก่อนได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีตัวละครดีนะครับ อยากจะใช้เซตทีมป้องกันกับทีมบุกไม่เหมือนกันเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ โอเค ก็หลังจากจัดทีมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลองกันเลยดีกว่าครับ ก็สำหรับคู่ต่อสู้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมี list มาให้เราเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่คิดว่าคู่ต่อสู้ที่เขาจัดมาให้เนี่ยสู้ไม่ไหวนะครับ หรือว่าอยากจะเปลี่ยนคู่ต่อสู้เนี่ย ก็สามารถกดเปลี่ยนคู่ต่อสู้ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มาเลือกทีมที่เราต้องการเจอจากตรงนี้ได้เลยนะครับ และตรงนี้นะครับเราก็สามารถกด refresh ได้นะเพื่อนๆ มันจะมี cooldown สิบห้า นาทีครับ ถ้าเกิดใครรีบนะครับ เราไม่ไหวเนี่ยก็ต้องใช้เพชรเพิ่มเติมนะ แต่ถ้าให้แนะนำนะครับ รอดีกว่านะ ประหยัดเพชรไปทำอย่างอื่นดีกว่าครับ มา ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่า นี่ครับเดี๋ยวผมก็สู้ทีมนี้แล้วกัน <laughs> ค่าพลังเขาอยู่แค่ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับน่าจะชนะแหละง่ายๆนะครับแต่ตอนที่เล่นเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆสังเกตตัวละครในทีมเราด้วยนะเพื่อเราจะเอาไปจัด formation ในรอบต่อๆไปได้นะครับก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลุยเลยครับสาม สอง หนึ่ง go เอ้ยต้องกดต่อสู้ตรงนี้นะครับข้างล่างนะ
始めましょう。
โอ้โหบอกเลยเจ๋งมากนะครับยังกับสู้โปเกมอนเลยนะอันนี้
準備はできた？
โอ้โหเท่มากสู้ๆ ตอนนี้ครับเดี๋ยวผมเอา เร่งคูณออกหน่อยนะจะได้ดูน้องๆสู้นะครับ โอเคดูครับ โอโวโลโอโอโลโบลอสผมมันไปอยู่ข้างหน้านะครับแทงแทนโมเตนไลออนอีกนะเนี่ย น้องดิบลิสนี่ก็ตีใกล้นะครับ
嬉しいな。
โอเคเรียบร้อยครับ ของรางวัลเนี่ยไม่ว่าเพื่อนๆจะชนะหรือว่าแพ้เนี่ยจะได้เท่ากันหมดนะคืออย่างละหกนะครับจิตใจแข่งขันหกเหรียญแล้วก็เหรียญ พี วี พี นะครับผมแนะนำว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีตั๋วเหลือเนี่ยพยายามลงให้หมดนะครับ จะได้ไม่เสียของรางวัลตรงนี้นะและหลังจากจบเนี่ยเราก็สามารถมากดดูรายละเอียดการต่อสู้ได้นะครับว่าตัวละครของเราแต่ละตัวเนี่ยโจมตีเท่าไหร่บ้างรับ damage ไปเท่าไหร่แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตไปเท่าไหร่นะครับก็อย่างเช่นตรงนี้นะนี่ของผมโอโรโบลอสนะครับเป็น เอ็ม วี พี เลยนะ damage สูงสุดในทีมเลยครับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด แต้มนะนี่ครับแล้วก็สู้เสร็จเนี่ยมันก็จะมีผลการจัดลีกนะครับตอนแรกสุดเนี่ยเราจะต้องสู้ทั้งหมดห้าตานะเขาถึงจะจัดลีกให้เรานะครับว่าเราเนี่ยไปอยู่ที่ลีกไหนนะหลังจากที่เพื่อนๆเล่นครบห้าตานะครับเพื่อนๆก็สามารถมาดูคะแนนอันดับลีกของเราได้นะว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ rank เท่าไหร่แล้วนะครับแล้วก็สามารถมาดู top เซิร์ฟของเราได้ด้วยว่าเขาใช้ทีมอะไรนะ formation อะไรบ้างนะครับ ส่วนรางวัลนะครับนี่เลยเพื่อนๆโอ้โหบอกเลยโคตรเยอะนะรางวัลรายสัปดาห์เนี่ย ได้เหรียญไม่น้อยหน้าไปกว่า พี วี พี Arena Mode สาม วี สาม เลยนะครับที่สำคัญรู้สึกว่าลานประลอง Imagen เนี่ย มันจะแยกเซิร์ฟด้วยนะเพื่อนๆไม่ได้รวมหมดแบบ Arena สาม วี สาม นะครับนั่นหมายความว่าเพื่อนๆคนที่ต้องการไต่อันดับเนี่ยผมว่าน่าจะไต่ง่ายกว่าโหมดคอนเทนต์ พี วี พี สาม วี สาม นะเหรียญเนี่ยก็ได้ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับแค่อันดับสูง สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ได้ สองพัน เหรียญ Aetheryte แล้วนะก็ใครที่อยากจะอยู่อันดับต้นๆนะครับผมว่ายังไงอาจจะต้องเสียเพชรซื้อรอบเพิ่มเติมนะ แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีรางวัลอันดับซีซั่นด้วยนะครับก็จะได้เหรียญ Aetheryte มากกว่าเดิมอีกขั้นหนึ่งนะ เท่านั้นยังไม่หมดครับมันยังมีรางวัลลีกอีกเพื่อนๆดีเลยครับรางวัลลีกนะครับจะเห็นได้ว่าทุกลีกเนี่ยอันนี้คะแนนการเล่นนะครับได้เท่ากันหมดเลยหกเหรียญกับหกเหรียญอย่างที่ผมพูดไปนะครับแต่ว่าถ้าจบซีซั่นแล้วนะครับเราอยู่ลีกไหนเนี่ยก็จะได้รับของรางวัลเพิ่มเติมนะครับตามลีกนั้นๆนะและถ้าเราสามารถไต่ไปถึงลีกขั้น Legend ได้นะครับจะสามารถได้รับกล่องเลือกของเล่นนะครับระดับสี่ดาวได้หนึ่งกล่องด้วยนะก็บอกเลยว่าเด็ดครับเพราะว่ามันมีของเล่นประจำประจำ Imagen แต่ละตัวให้เราเลือกด้วยนะคือมันมีครบทุกตัวเลยนะครับที่เป็นสี่ดาวนะหรือว่าจะมาเลือกของที่สามารถใส่ได้ทุกตัวก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็หลังจากที่เรารู้ระบบทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยเราไปลองสู้มาแล้วรอบหนึ่งนะเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยผมจะลองมาเปลี่ยน formation ผมหน่อยนะเพราะว่าจากที่ดูเมื่อกี้นะครับ เมลเตไลออนของผมเนี่ยมันไม่แทงเลยเพื่อนๆมันไปอยู่ด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนครับโอโลโบลอสนะครับไปอยู่ด้านหลังนะแล้วก็น้องวัวเนี่ยก็มาอยู่ด้านหลังเหมือนกันนะครับเพราะว่าซุยริวเนี่ยเป็นตัวละครตีไกลนะก็เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะโอเคจัดทีมสำเร็จนะครับ แล้วก็คู่ต่อสู้เนี่ย ตอนนี้ก็เหลือแต่คนอันดับต่ำกว่าแล้วนะแต่ว่าถ้ารีไปเนี่ยผมก็ไม่ชัวร์นะครับว่าจะเจอคนที่ <laughs> เราสู้ได้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอสู้ค่าพลังพันสี่ก่อนแล้วกันนะไป ลุยเลยครับ
始めましょう。
ผมบอกเลยถ้าเกิดสู้ค่าพลังสูสีเนี่ยน่าจะดูเดือดอยู่นะครับ
よーいよーい、
สำหรับโหมดนี้นะแต่ว่าห้าตาแรกตอนจัดแรงเนี่ยผมแนะนำว่าให้เลือก
僕と一緒に遊ばない？
ทีมที่เราชนะชัวร์ๆนะครับน่าจะดีที่สุดนะตรงนี้ โอเค โหสบายๆนะครับแต่ว่า <laughs> เมลเตอร์ไลออนนะครับก็ยังเป็นแทงที่อยู่ด้านหลังชาวบ้านเขาอยู่ดีนะ เรียบร้อยครับ
嬉しいな。
ก็มาสู้รอบสุดท้ายเลยนะครับพันสี่อีกคนหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมเนี่ยจะได้อันดับเท่าไหร่นะครับ
早く行こうよ。 <laughs> よーいよーい、
ไปเลย
準備はできた？僕と一緒に遊ばない？
นี่ครับน้องวัวเนี่ยก็มาแทงแทนซุยริวพอดีเป๊ะเลยนะตรงนี้ โอเคก็สวยอยู่ครับ เรียบร้อยนะครับสบายๆนะครับอันนี้ ค่าพลังเราเยอะกว่าเขาเยอะนะอันนี้ไม่ใช่อะไร โอเคมาก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมจะได้ แรงกิ้งเท่าไหร่นะ นี่ครับชนะห้ารอบนะตอนนี้ โอเคตอนนี้ผมอยู่โกสามนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า แต้มนะก็เดี๋ยวมาดูอันดับกันหน่อย โอเคนี่เลยครับตอนนี้ผมอยู่อันดับหกสิบเก้านะ เลขสวยด้วย ก็สำหรับเซิร์ฟผมนะครับอันดับหกสิบเก้าเนี่ยไหนดูซิ ค่าพลังก็โอ้โหอยู่ใกล้ๆกันนะไม่ต่างกันมากนะครับแสนสามแสนห้าผมว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับจัด position comp เลยนะ ใครเรียงดีไม่ดีนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็ลองมาดูนะครับถ้าเราจะ ซื้อเพิ่มเนี่ยมันต้องซื้อตรงไหนวะพึ่งนะ ตั๋ว เพื่อนๆหลังจากที่ผมลองดูนะรู้สึกว่าตั๋ว ลานประลอง imagen นะครับตอนนี้เนี่ยมันยังซื้อเพิ่มไม่ได้นะนั่นหมายความว่า โอ้โหวัดกันที่ step ล้วนๆเลยนะครับตอนนี้นะเพราะฉะนั้นจากที่ผมสังเกตนะถ้าใครที่อยากจะขึ้นไป rank สูงๆนะครับคู่ต่อสู้ที่เพื่อนๆสู้เนี่ยต้องพยายามสู้กับคนที่อยู่อันดับสูงๆด้วยนะคือถ้าเราไปสู้กับคนที่อันดับต่ำๆเนี่ย คะแนนที่เราได้มันก็จะน้อยนะครับทำให้เวลาจัดวางอันดับเนี่ยเราก็จะได้อยู่อันดับล่างๆนะไม่เท่ากับคนที่สู้แต่คนที่อันดับสูงๆนะครับตรงนี้นะอ๋อแล้วก็ตอนนี้นะครับผมเกือบลืมบอกเพื่อนๆมันมีกิจกรรมพิเศษด้วยนะลุยได้ทุกวันลานประลอง imagen นะครับก็สำหรับตรงนี้เนี่ยมันจะมี quest ต่างๆนะครับให้เพื่อนๆทำนะก็ถ้าเกิดทำตามเงื่อนไขที่เขากำหนดได้ก็จะสามารถรับของทั้งหมดตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งของรางวัลที่เด็ดที่สุดเพื่อนๆนี่เลยบรรลุระดับ Silver ในลานประลองนะครับซึ่งระดับ Silver เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆเล่นครบห้าตานะส่วนมากน่าจะได้เกือบทุกคนนะครับถ้าเกิดใครที่ค่อนข้าง active เกมนี้นะมันก็จะได้รับไข่การันตีนะครับ imagen ระดับสี่ดาวแต่ไม่ใช่สี่ดาวแลนะสี่ดาวธรรมดานะครับมาหนึ่งฟองด้วยก็เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าผมจะได้ตัวไหนนะก็ถ้าเป็นไปได้นะครับผมอยากได้ตัวละครที่ผมใช้อยู่แล้วนะจะมีเป็นน้องวัวนะครับโอโรโบลอสซุยริวนะครับ แล้วก็เออน้องปลาไหลไฟฟ้าแสงนี่ก็อยากได้นะหรือว่าเป็นลิงกับ ค้างคาวก็ได้นะครับน้องไม้ก็โอเคนะถ้าพวกนี้เนี่ยโอเคหมดเลยครับมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่า อันนี้ก็กดรับไปด้วยเลยนะครับเสร็จแล้ว นี่เลยมันก็จะเข้าผ่านทางจดหมายของเรานะครับ มาลุ้นกันเลยดีกว่าเพื่อนๆสาม
ありがとう。
สอง หนึ่งไปครับ ขอเถอะโอโรโบลอส โอเค น้องปลาดุกแสงนะ ก็มาอัปเกรดกันก่อนเลยครับก่อนจบคลิปนะ ปลุกพลัง เรียบร้อยนะครับโอกาสสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย โอ้โหเรียบร้อยครับเอาจริงน้องปลาดุกแสงนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมไปดูเซิร์ฟนอกมาถือว่าเป็นตัวที่เก่งใช้ได้นะครับน่าจะใช้งานได้ยาวๆเลยนะ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำวิเคราะห์ ตัวละคร imagen แล้วกันว่าตัวละครไหนเนี่ยน่าปั้นบ้างนะครับก็ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากพลาดนะครับกดติดตามช่องของผมไว้ได้เลยนะก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับคอนเทนต์ใหม่ลานประลอง imagen นะผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะพอเป็น guideline ให้เพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับและสำหรับคนที่ต้องการไต่อันดับนะครับอยากจะลงทุนเนี่ยก็ลองดูคนในเซิร์ฟเวอร์ของเราด้วยนะว่า imagen ทีมของพวกเขาเนี่ยโหดมากน้อยขนาดไหนนะครับจะคุ้มค่ากับการลงทุนหรือเปล่านะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ละกันสำหรับใครที่ชอบนะครับอยากจะเป็นกำลังใจอย่าลืมกด like subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。